สวัสดีค่ะ แรนดอมวันนี้เราจะมาคุยกันว่า ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีข้อความบางอย่างถึงคุณนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีข้อความอะไร เราก็มาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะ เพื่อเพื่อเป็นการยืนยันว่าคลิปนี้เป็นของคุณอย่างแน่นอนนะคะ ขอดูพลังงาน ขอดูความเป็นไปของคุณก่อนนะ เรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม ใบแรก ห้าดาบ อืม กำลังมีความรู้สึกขัดแย้งภายในใจตัวเองหรือเปล่า หรือว่าขัดแย้งกับที่ทำงาน หรือขัดแย้งกับคนในครอบครัวก็ได้นะคะ พลังงานนี้นะ เออบางมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เข้าใจกัน แล้วก็ยังตกลงกันไม่ได้ แล้วไงต่อคะ The High Priestess ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยืนยันค่ะ ว่ามีข้อความถึงคุณแน่ๆ มีข้อความถึงคุณแน่ๆค่ะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มาก ใครๆเห็นใครๆก็ชอบนะคะ แล้วก็ฉลาด ดูเงียบๆ ดูสุขุม ดูเงียบๆ แต่ฉลาด นี่คือบุคลิกของคุณเลยนะคะ ของคลิปนี้ ต่อไปนะคะ ราชาไม้เท้า โอ้โห เป็นคนเก่งสุดๆค่ะ เก่งมากๆในเรื่องการงานค่ะ มีประสบการณ์การทำงานที่สูงมาก เป็นผู้มีความสามารถ เป็นผู้เชี่ยวชาญ เป็น specialist เลย ในเรื่องสายงานของคุณที่คุณทำงานอยู่ ไม่ว่าจะสายงานใดก็ตาม คุณเป็น specialist เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญมากๆ เป็นครูเป็นอาจารย์ได้นะคะ มาค่ะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับคุณคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับคุณ มีข้อความอะไรมาถึงคุณคะ ว้าว The Star ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า มาถึงจุดแล้ว จุดที่คุณพร้อมทุกอย่าง พร้อมที่จะออกตัวให้กับผู้คนได้รับรู้ว่าคุณเก่งอย่างไร พร้อมที่จะแสดงให้ผู้คนได้เห็นแล้วว่าคุณมีความสามารถเช่นไร ซึ่งมันก็ตรงกับที่ว่าคุณเป็นราชาไม้เท้าไง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยบอกว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องโชว์ตัวเอง